อ่ะมาดูคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะฮะ คราวนี้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคืออะไร คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยก็คือพลังงานก้อนหนึ่งฮะน้อง ที่ดวงอาทิตย์เนี่ยส่งมายังโลกของเรา ซึ่งไอ้พลังงานก้อนนั้นเนี่ยก็ประกอบไปด้วยสิ่งเหล่านี้ฮะน้อง หนูเห็นว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามีหลายชนิดมาก จริงไหมคราวนี้มันจะมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่ชนิดเดียวฮะที่ตามนุษย์มองเห็นก็คือแสงขาว จริงไหมคราวนี้แสงขาวเนี่ยถ้าเราเอามาผ่านปริซึมเราจะพบว่าแสงขาวจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยมันประกอบไปด้วยแสงกี่สีฮะเจ็ดสีก็คือสีม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงจริงไหม อ่ะคราวนี้พอรู้จักและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคืออะไร คือพี่ทวนให้คร่าวๆนะทุกคนเรียนมาหมดแล้วจริงไหมฮะคราวนี้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเราสามารถกำหนดตัวแปรให้มันเนี่ยหลักๆนะฮะกำหนดให้มันได้สามตัวแปร ตัวแปรแรกก็คือพลังงาน นะฮะพลังงานเนี่ยเราจะแทนด้วยตัวแปรตัว E ใหญ่จริงไหมแล้วพลังงานเนี่ยต้องมีหน่วยเป็นจูล ตัวแปรที่สองเนี่ยคือความถี่ฮะความถี่เนี่ยสัญลักษณ์ก็คือจะใช้เป็นตัวนิวฮะตัว V นะตัวนิว ความถี่เนี่ยมีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์ นะจะ V หรือนิวก็ได้นะแล้วแต่ สุดท้ายฮะความยาวคลื่น ความยาวคลื่นเนี่ยเราจะแทนด้วยตัวแลมดา เห็นไหมคราวนี้ในเมื่อมันเป็นความยาวเนี่ยฮะความยาวก็ต้องมีหน่วยเป็นเมตรเท่านั้น แต่คราวนี้ข้อสอบเนี่ยฮะเขาจะไม่ให้หน่วยเมตรมาเพราะคลื่นเนี่ยความยาวมันน้อยมากข้อสอบเขาจะให้หน่วยมาเป็นนาโนเมตรเสมอ แล้วหนูจำเลยเมื่อไหร่โจทย์ให้นาโนเมตรมาหนูยังเอาไปคำนวณไม่ได้หนูจะต้องแปลงจากนาโนเมตรให้กลายเป็นเมตรทำยังไงล่ะฮะคูณสิบยกกำลังลบเก้าเข้าไปเดี๋ยวจากนาโนเมตรจะกลายเป็นเมตรทันที ถูกไหมอันนี้คือตัวแปรหลักๆมีสามตัวนะพลังงานความถี่ความยาวคลื่น คราวนี้ถ้าพี่อ่ายังฮะคราวนี้มันยังมีค่าคงที่อีกสองตัว นะตัวแปรแรกก็คือ h ฮะ h เนี่ยคือค่าคงที่ของพลังก์ก็คือ หกจุดหกสองห้า คูณสิบยกกำลังลบสามสิบสี่ ซึ่งแปลว่าโจทย์จะให้มานะโจทย์น่าจะให้มาส่วน c เนี่ยคือความเร็วแสงฮะคือก็มีค่าเป็นสามคูณสิบยกกำลังแปดหน่วยก็เป็นเมตรต่อวินาทีคราวนี้พี่อยากมีอะไรอยากให้หนูจำนิดนึง ถ้าเมื่อไหร่พี่เอา h เนี่ยมาคูณกับ c อยากให้จำไปเลยนะจริงๆเนี่ย มันจะมีสูตรหนึ่งที่เขาเอา h ไปคูณ c พี่ไม่อยากให้หนูนั่งคูณคือหนูช่วยจำค่าไปเลย h คูณ c เนี่ยมันได้ประมาณสองประมาณนะคูณสิบยกกำลังลบยี่สิบห้าหนูประมาณเอาไม่มีใครนั่งคิดเลขจริงฮะเดี๋ยวเสียเวลานะถ้าเอา h มาคูณ c ได้เท่านี้ดังนั้นเนี่ยพี่พบว่าถ้าพี่เอาเอาทั้งห้าตัวเนี่ยฮะมาสร้างเป็นสูตรจะได้ทั้งหมดสามสูตรใหญ่ๆโอเคนะสูตรแรกก็คือ e เท่ากับ h c ส่วน lambda สูตรเนี้ยมันจะพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานกับความยาวคลื่น ถูกไหมถามว่า C กับ H เนี่ยมันคือค่าคงที่ไง C กับ H เนี่ยคือค่าคงที่เรารู้เอง ซึ่งพี่ให้จำมาแล้วว่า C กับ H คูณกันมีค่าเท่ากับสองคูณสิบยกกำลังลบยี่สิบห้าถูกไหมฮะ ต่อมาสูตรที่สองคือ E เท่ากับ H nu สูตรเนี้ยมันพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานกับความถี่ จริงไหม ส่วน H มันก็คือค่าคงที่ไง สูตรที่สามก็คือ C เท่ากับ lambda nu สูตรเนี้ยมันจะพูดถึงความถี่กับ ความยาวคลื่น ถูกไหมคราวนี้หนูจะเห็นว่าสามสูตรเนี้ยมันจะพูดถึงตัวแปรอยู่แค่สองตัวนั่นเนี่ย เมื่อไหร่ข้อไหนนะหนูอ่านโจทย์พูดถึงพลังงานกับความยาวคลื่นใช้สูตรนี้ทันที แต่ข้อไหนพูดถึงพลังงานกับความถี่ใช้สูตรนี้ทันที แต่ข้อไหนพูดถึงความถี่กับความยาวคลื่นใช้สูตรนี้ทันทีไม่มีทางเลือกสูตรผิดฮะหนึ่งข้อมันจะพูดถึงสองตัวแปรเสมอแล้วหนูก็มาเลือกสูตรให้ถูก โอเคเนาะ คราวนี้ฮะน้อง ไอตัวแปรสามตัวนี้พลังงานความถี่แล้วก็ความยาวคลื่นเนี่ยมันยังมีความสัมพันธ์กัน นะฮะสัมพันธ์กันยังไง พี่ให้หนูดูจากสูตรเลยนะขอดูความสัมพันธ์คู่แรกก่อนเอาพลังงาน กับ ความถี่ก่อนแล้วกัน นะเอาพลังงานกับความถี่ก่อนแล้วกันสูตรไหนนะพูดถึงพลังงานกับความถี่สูตรนี้จริงป่ะ หนูจะเห็นว่า สูตรนี้พลังงานก็อยู่ด้านบนของสูตรความถี่ก็อยู่ด้านบนของสูตรเห็นไหมมันหมายความว่าไงถ้าพลังงานมากความถี่ก็จะมาก ถ้าพลังงานน้อยความถี่ก็จะน้อยคือพลังงานกับความถี่มันแปรผันตรงกันน่ะจริงไหมตัวหนึ่งมากอีกตัวหนึ่งต้องมากตัวหนึ่งน้อยอีกตัวหนึ่งต้องน้อยนะพี่เลยบอกว่าพลังงานเนี่ยกับความถี่เนี่ยมันแปรผันตรงกัน ทันไหม เออ ต่อมาเอาความสัมพันธ์ระหว่าง เอาพลังงาน กับความยาวคลื่นบ้างสูตรไหนพูดถึงพลังงานกับความยาวคลื่นนี่ไงสูตรนี้พูดถึงพลังงานกับความยาวคลื่นหนูจะเห็นว่าจากสูตรนี้ พลังงานมันอยู่ด้านบนของสูตรความยาวคลื่นมันอยู่ด้านล่างจริงไหม หมายความว่าไงหมายความว่าถ้าพลังงานมาก ความยาวคลื่นจะน้อย ถ้าพลังงานน้อยความยาวคลื่นจะมากจริงไหมคือพลังงานกับความยาวคลื่นเนี่ยมันจะผกผันกันนั้นเนี่ยพี่ก็เอามาสรุปตรงนี้พลังงานกับความยาวคลื่นมันจะผกผันกันพี่ก็บอกอ๋อนี่ไงมันผกผันกันใช้เครื่องหมายแบบนี้จริงไหม ในเมื่อ ไอ้ความยาวคลื่นเนี่ย มันแปรผกผันกับพลังงานฟังดีนะความยาวคลื่นมันแปรผกผันกับพลังงาน แสดงว่าไอ้ความยาวคลื่นเนี่ยมันก็ต้องแปรผกผันกับความถี่ด้วยจริงไหม แล้วเนี่ยถ้าเพพูดความสัมพันธ์สามตัวนี้พร้อมๆกัน จะพูดได้ว่าไงถ้า ความถี่มาก พลังงานจะมาก ความยาวคลื่นจะน้อย แต่ถ้าความถี่น้อย พลังงานก็จะน้อย ความยาวคลื่นจะมาก จริงไหม คือพูดง่ายอีกความยาวคลื่นเนี่ย มันจะผกผันกับคนอื่นหมดเลยนะฮะนี่คือความสัมพันธ์ เนาะ คราวนี้กลับมาที่เดิมน้องนะ กลับมาที่เดิมก่อนจะไปดูโจทย์นิดนึงก่อนจะไปดูโจทย์ ถ้าน้องจำได้แสงขาวเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดเดียวที่ตามนุษย์มองเห็นจริงไหมคราวนี้แสงขาวเนี่ย ถ้าเอามาแยกด้วยปริซึมเนี่ยจะแยกได้ทั้งหมดเจ็ดสีจริงไหมฮะ คราวนี้หนูจะเห็นว่าไอ้แต่ละสีเนี่ยมันจะมีพลังงานไม่เท่ากันจริงไหมพี่ถามหน่อยสิสีไหนพลังงานเยอะสุด คำตอบคือสีม่วงจริงไหมฮะถ้าหนูทำกับข้าวเนี่ยถ้าหนูทำกับข้าวเนี่ยหนูเปิดไฟและเลนแรงสุดหนูจะพบเปลวไฟเป็นสีม่วงแสดงว่าสีม่วงเนี่ยพลังงานเยอะสุดยิ่งไปทางสีม่วงเนี่ยพลังงานยิ่งเยอะจริงไหมแต่ถ้าหนูเปิดไฟเลนเลนเบาสุดหนูเห็นเปลวไฟเป็นสีแดงหมายความว่าไง สีแดงพลังงานน้อยสุดจริงไหมแล้วเนี่ยสรุปเลยฮะ สมมตินี่คือเจ็ดสีนะเวลาท่องท่องเรียงตามนี้นะม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง ยิ่งไปทางสีม่วงเนี่ยยิ่งไปทางสีม่วง พลังงานยิ่งมาก จริงไหม คราวนี้หนูรู้ความสัมพันธ์กับเรารู้ความสัมพันธ์พลังงานใช่ไหมรู้ว่ายิ่งมาทางเนี้ยพลังงานยิ่งมากแล้วพลังงานมันแปรผันตรงกับความถี่จริงไหมแล้วเนี่ยพลังงานมากความถี่ก็จะ มากจริงไหมแต่ว่ายิ่งไปทางเนี้ยความถี่ก็ยิ่งมาก จริงไหมแต่รู้ว่ามันมีตัวหนึ่งผกผันกับคนอื่นคือความยาวคลื่นจริงไหมแสดงว่าแสดงว่ายิ่งลงมาทางเนี้ยยิ่งลงมาทางสีแดง ความยาวคลื่นจะยิ่ง มากจริงไหม นะ อ่ะคราวนี้มาดูแนวโจทย์นะคราวนี้มาดูแนวโจทย์ข้อสอบ นะข้อสอบเนี่ย มาแบบนี้ เขาบอกว่าสเปกตรัมของธาตุเนี่ยมีสามเส้นนะแต่ละเส้นเนี่ยมีความยาวคลื่นเท่านี้เท่านี้เท่านี้คือเส้นที่หนึ่งความยาวคลื่นเท่านี้เส้นที่สองความยาวคลื่นเท่านี้เส้นที่สามความยาวคลื่นเท่านี้ เขาบอกว่าโจทย์ข้อแรกนะถามว่าสเปกตรัมที่มีความยาวคลื่นใดมีพลังงานมากที่สุด น้อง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  ข้อนี้มันให้ความยาวคลื่นมานะให้ความยาวคลื่นมาสามค่าแต่ให้หนูตอบว่าความยาวคลื่นอันไหนมีพลังงานมากสุด จำได้ไหมเรารู้ความสัมพันธ์จริงป่ะเรารู้ความสัมพันธ์เรารู้ว่าพลังงาน แปรผกผันกับความยาวคลื่นจริงไหมจริงป่ะความยาวเอ่อความยาวคลื่นแปรผกผันกับพลังงานคราวนี้เขาถามว่าตัวใดเอ่อมีความยาวคลื่น เอ่อเขาถามว่าตัวใดมีพลังงานมากสุด แสดงว่าพลังงานมาก ความยาวคลื่นต้อง น้อยจริงไหมนั่นเนี่ยตัวไหนความยาวคลื่นน้อยสุดตัวนี้ความยาวคลื่นน้อยสุดจริงไหมแล้วเราตอบนะฮะ ตัวที่มีพลังงานมากสุดคือตัวที่สี่ร้อยนาโนเมตรจบแล้ว เพราะความยาวคลื่นน้อยพลังงานจะมากใช่ไหม ใช่ไหมแต่โจทย์ไม่ได้ถามเท่านั้นฮะโจทย์ถามว่าโอเคตัวไหนพลังงานมากสุดแล้วไอ้ตัวที่มีพลังงานมากสุดอ่ะจะมีค่าพลังงานเท่าไหร่คือให้หนูคำนวณค่าด้วย คราวนี้พี่บอกว่าเรารู้ว่า เรารู้ความยาวคลื่นว่าความยาวคลื่นเท่ากับเท่านี้ แต่เราต้องการหาค่าพลังงานใช่ไหม รู้ความยาวคลื่นอยากหาพลังงานหนูก็ไปเลือกสูตรสูตรไหนพูดถึงความยาวคลื่นกับพลังงาน นี่ไงสูตรนี้พูดถึงพลังงานกับความยาวคลื่นก็ใส่เลยฮะ E เท่ากับ H C ส่วน lambda ใช่ไหมอยากรู้พลังงานจริงไหมอ่ะเริ่มแทนค่า H เนี่ยแทนค่าไป หกจุดหกสองห้า โจทย์น่าจะให้มานะคูณสิบยกกำลังลบสามสิบสี่ C คือสามคูณสิบยกกำลังแปด หารด้วยความยาวคลื่นไม่ถามหน่อยสิความยาวคลื่นหน่วยนาโนเมตรเอามาคำนวณได้ไหมไม่ได้ฮะเราต้องแปลงเป็นเมตรจริงไหมทำไงฮะ เอาค่าเนี้ย คูณสิบยกกำลังลบเก้าเข้าไปจริงไหมอ่ะหนูคำนวณออกมาก็จะได้เป็นพลังงานพลังงานต้องมีหน่วยเป็นอะไรนะจูล คราวนี้เวลาหนูคิดเนี่ย ไม่บอกว่าหนูจำไปเหอะประมาณเอาจริงๆมันได้ หนึ่งจุดเก้า กว่าๆแต่เนี่ยประมาณสองคูณสิบยกกำลังลบยี่สิบห้าจริงไหมเลขสวยมากจริงไหม นี่สองอันนี้สี่ร้อย ก็เป็นสองส่วนสี่ร้อย อันนี้สิบยกกำลังลบยี่สิบห้าข้างล่างสิบยกกำลังลบเก้า หนูเข้าตัวเลขทำกับตัวเลขนะ สองส่วนสี่ร้อยมันก็เหมือน หนึ่งส่วนสองร้อยใช่ไหม สิบยกกำลังลบยี่สิบห้าย้ายเก้าขึ้นไปบวกคิดเลขนะ หนึ่งส่วนสองร้อย ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า คูณสิบยกกำลัง ลบสิบหกแต่มันยังไม่สุดหนูเลื่อนจุดนะเลื่อนลงมาหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งกลายเป็นห้าเห็นไหมฮะแล้วคูณด้วยสิบยกกำลังคราวนี้ เราเลื่อนลงใช่ไหม สิบยกกำลังเนี่ยค่ามันจะน้อยลงไปใช่ไหมคราวนี้หนูเลื่อนลงมาหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสิบยกกำลังมันก็จะน้อยลงไปอีกสามใช่ไหมนั่นเนี่ยลบสิบหกลดลงไปอีกสามก็เป็นสิบยกกำลังลบสิบเก้าจูล ข้อแรกนะ คราวนี้มาดูข้อสองอะ ข้อสองเขาถามว่าสเปกตรัมเส้นใด ที่มีความถี่น้อยที่สุด คราวนี้หนูรู้ความสัมพันธ์เฮ้ยโจทย์มันให้ความยาวคลื่นมา แต่โจทย์ถามหาความถี่ที่น้อยที่สุดเรารู้ความสัมพันธ์ระหว่างความยาวคลื่นกับความถี่ใช่ไหม เรารู้ว่า ความถี่เนี่ยมันแปรผกผันกับความยาวคลื่นจริงไหมจริงไหมคราวนี้เขาถามว่า เส้นใดมีความถี่น้อยที่สุด แสดงว่าความถี่น้อยความยาวคลื่นต้องมากจริงไหมแล้วเนี่ยตัวที่มีความยาวคลื่นมากสุดคือหกร้อยฮะซึ่งตัวเนี้ยความถี่น้อยสุด นั่นตอบเลยว่าตัวเนี้ย หกร้อยนาโนเมตรมีความถี่ น้อยที่สุดแต่โจทย์ไม่ได้ถามเท่านั้นโจทย์ถามว่ามีความถี่เท่าไหร่ล่ะความถี่เท่านี้ความยาวคลื่นเท่านี้มีความถี่เท่าไหร่ เราก็ต้องเรารู้ค่าความยาวคลื่น โจทย์อยากหาความถี่หนูก็ไปเลือกสูตรสิสูตรไหนพูดถึงความยาวคลื่นกับความถี่ สูตรนี้จริงป่ะ ก็เป็น c เท่ากับ แลมดานิว จริงไหมคราวนี้เราบอกว่าเราอยากรู้ความถี่ c อ่ะโจทย์ให้มาความเร็วแสงสามคูณสิบยกกำลังแปด เอ่อ ความยาวคลื่นหกร้อยยังใช้ไม่ได้จริงไหมเพราะจะใช้ได้ต้องมีหน่วยเป็นเมตรหนูก็คูณสิบยกกำลังลบเก้าเข้าไปก็เป็นหกร้อยคูณสิบยกกำลังลบเก้า อยากหาความถี่เลขสวยอีกแล้วเห็นไหม ก็เป็น ย้ายไปลบนะเออย้ายไปหาร เหมือนเดิมตัวเลขทำกับตัวเลขนะ ก็จะเป็นเท่าไหร่หนึ่ง สองร้อย คูณสิบยกกำลัง ย้ายเก้าขึ้นไป บวกจริงไหม หนึ่งส่วนสองร้อยก็ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าอีกแล้ว อ่ะแปดบวกเก้าได้ สิบเจ็ดจริงไหมคราวนี้ ความถี่มีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์จริงไหมฮะคราวนี้หนูยังตอบไม่ได้หนูต้องตอบให้ตอบให้สุดหนูก็เลื่อนจุดลงมาหนึ่งสองสามทำให้อยู่ในรูปสัญญากรไงก็จะกลายเป็นห้าคูณสิบยกกำลังคราวนี้เราเลื่อนลงสามครั้ง เลขชี้กำลังต้องลดลงไปสามใช่ไหมจากสิบเจ็ดลดลงไปอีกสามก็เหลือ สิบสี่หน่วยเป็นเฮิร์ตซ์